สงครามโลกครั้งที่สองซึ่งเป็นภาพวาดของทหารไทยต่อสู้กับฝ่ายพันธมิตรที่บริเวณดอยฝรั่งนั่นคือยุทธเวหาที่สำคัญที่สุดของลำปางครับ ท่านผู้ชมครับ จากระยะเวลาแรกของสงครามมหาเอเชียบูรพา เมื่อกองทัพญี่ปุ่น และกองทัพมณฑลพายัพของไทยมาใช้ลำปางเป็นฐานทัพใหญ่ในภาคเหนือ ช่วงต้นของสงครามกองทัพญี่ปุ่นโดยกำลังทางอากาศก็ลุกหนักและสามารถยึดเมืองย่างกุ้งของพม่าได้ ขณะที่กองทัพของไทยนั้น ก็รับภารกิจเข้าตีเมืองเชียงตุง แล้วก็สามารถยึดเมืองเชียงตุงได้เพื่อมุ่งยึดพม่าตอนเหนือให้ได้เช่นกัน และเมื่อเริ่มปลายปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า กองทัพพันธมิตรก็เริ่มตีโต้กลับกำลังทางอากาศจึงเริ่มใช้กำลังจากจีนคณะชาติที่จับมือกับพรรคคอมมิวนิสต์ลุกขึ้นมาต่อต้านกองทัพญี่ปุ่นการใช้ฐานทัพอากาศที่เมืองคุนหมิงแทนการใช้เครื่องบินโจมตีจากอินเดีย การโจมตีทางอากาศ ของฝ่ายพันธมิตรจึงมุ่งเป้าเข้าโจมตีฝ่ายญี่ปุ่นและไทยที่จังหวัดลำปางอย่างหนักหน่วงขึ้น และแล้วเหตุการณ์สำคัญที่ถือว่าเป็นยุทธวิหารครั้งใหญ่ของเครื่องบินรบสัมพันธมิตรกับกองทัพอากาศไทยเหนือน่านฟ้าเมืองลำปาง ซึ่งเกิดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ครับ
ในสงครามโลกครั้งที่สองนั้น ประเทศไทยหรือสยามเป็นที่ตั้งทางทหารของกองทัพญี่ปุ่น รวมทั้งยังเป็นคู่สงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตร จึงทำให้ประเทศไทยกลายเป็นเป้าหมายในการโจมตีทางอากาศของฝ่ายสัมพันธมิตรไปโดยปริยาย หนังสือสารคดีประวัติศาสตร์ศึกษายุทธเวหาลำปาง ได้บันทึกถึงเหตุการณ์ยุทธเวหาระหว่างเครื่องบินของไทยจำนวน ห้า ลำ กับเครื่องบินฝ่ายสัมพันธมิตรจำนวน ยี่สิบเอ็ด ลำ เหนือน่านฟ้านครลำปาง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งในขณะนั้นฝ่ายไทยใช้เครื่องบินแบบ สิบห้า หรือบขสิบสอง หรือนากาจิมะกิ ยี่สิบเจ็ด เซนโตกิโอตะ หรือนกกระจอก หรือที่พวกเราเรียกกันว่าเครื่องบินแบบโอตะ เครื่องบินแบบโอตะ เป็นเครื่องบินของบริษัทนากาจิมะ รุ่นที่ประจำการอยู่ในประเทศไทยในขณะนั้น สร้างจากโรงงานแมนยู เมืองฮาบิน ในแมนจูเรีย เครื่องบินแบบโอตะนี้ ใช้เครื่องยนต์โอตาสุ เก้า กระบอกสูบ เก้าร้อยสิบ แรงม้า ใบพัด สอง แฉก มีขนาดปีกกว้าง สิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง เมตร ยาว เจ็ดจุดห้าสาม เมตร สูง สามจุดสองแปด เมตร น้ำหนักเปล่า ห หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัม ทำความเร็วสูงสุดได้ สี่ร้อยหกสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ระยะสูง สามพัน เมตร ความเร็วเดินทาง สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีอัตราไต่ถึง สามพัน เมตร ในระยะเวลาเพียง สองจุดหนึ่ง นาที เพดานบิน หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ เมตร พิสัยบินไกล แปดร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร อาวุธปืนกลอากาศขนาด เจ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตร จำนวน สอง กระบอก ติดลูกระเบิดขนาด ยี่สิบห้า กิโลกรัม ใต้ปีกกลาง จำนวน สี่ ลูก เครื่องบินแบบโอตะนี้กองทัพอากาศไทยได้นำมาเข้าประจำการในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า จำนวน สิบสอง เครื่อง โดยนำมาติดรูปธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็นรูปธงช้างเผือก ติดปลายปีกบนพื้นสีแดง ทั้งบริเวณปลายปีกและบริเวณแผ่นหาง บันทึกเหตุการณ์ยุทธเวหาระหว่างเครื่องบินของไทยแบบโอตะจำนวน ห้า ลำ กับเครื่องบินฝ่ายสัมพันธมิตรจำนวน ยี่สิบเอ็ด ลำ เหนือน่านฟ้านครลำปาง ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด มีใจความพอสรุปได้ว่า ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ได้รับแจ้งว่ามีฝูงบินข้าศึก เดินทางมาตามเส้นทางสายอำเภอพาน มุ่งหน้าสู่พะเยา สนามบินลำปางจึงส่งเรืออากาศเอกคำรบหรือทองคำเปล่งคำ ผู้บังคับหมู่บินขับไล่ที่ สิบห้า และพันจ่าอากาศเอกจุลดิษฐ์เดชกุญชร นำเครื่องขึ้นบินสกัดกั้นด้านอำเภองาว พะเยาและพาน บินวนอยู่สองรอบไม่พบข้าศึก เพราะข้าศึกบ่ายหน้าไปโจมตีเชียงใหม่ลำพูน แล้วย้อนกลับมาโจมตีลำปาง นาวาอากาศตรีเฉลิมเกียรติวัฒนางกูล ผู้บังคับฝูงบินขับไล่ที่ สิบห้า กองบินใหญ่ผสมที่ แปดสิบห้า พายัพและพันจ่าอากาศเอกวาดสุนทรโกมล จึงได้นำเครื่องขึ้นปะทะ เป็นเวลาเดียวกันกับที่เครื่องบินของเรืออากาศเอกคำรบ และพันจ่าอากาศเอกจุลดิษฐ์บินกลับมาสมทบ ตามด้วยเครื่องลำสุดท้ายของพันจ่าอากาศเอกบุญเอียด ภายหลังเปลี่ยนชื่อเป็นธาดาเบี้ยวไข่มุก ที่ขึ้นจากสนามบินเป็นลำสุดท้าย เครื่องบินของข้าศึกจำนวนมากถึง ยี่สิบเอ็ด ลำ มีทั้งเครื่องบินขับไล่แบบ พี สามสิบแปด Lightning และ พี ห้าสิบเอ็ด Mustang ต่างพุ่งเข้าโจมตีเครื่องบิน ห้า ลำของฝ่ายไทย โดยฝ่ายข้าศึกพยายามดึงเกมต่อสู้ในระยะสูง เพื่อให้พ้นวิถีปืนต่อสู้อากาศยานภาคพื้นดินของลำปาง ผลการต่อสู้ ผู้บังคับฝูงเฉลิมเกียรติถูกยิงลูกสูบและล้อยางแตก หางฉีกกลางอากาศ ต้องร่อนลงสู่สนาม ข้าศึกบินตามลงมายิงซ้ำ ขณะที่ทหารภาคพื้นดินช่วยกันนำตัวผู้บังคับฝูงเฉลิมเกียรติออกมาพ้นจากเครื่องบินราว ห้าสิบ เมตร เครื่องก็ระเบิด ส่วนพันจ่าอากาศเอกวาดก็ถูกรุม สี่ต่อหนึ่ง จนเครื่องไฟลุกไหม้กลางอากาศ แม้จะกระโดดร่มชูชีพออกมาทัน แต่ก็ถูกไฟคลอกจนเสียชีวิตในเวลาต่อมา พันจ่าอากาศเอกจุลดิษฐ์ถูกเครื่องบินขับไล่แบบ พี สามสิบแปด ยิงด้วยปืนใหญ่อากาศจนเครื่องพังปีกเป็นรูกระสุนเจาะเข้าบริเวณหลังจนต้องนำเครื่องลงสนามบินก่อนจะหมดสติ พันจ่าอากาศเอกบุญเอียดหรือธาดาเบี้ยวไข่มุกถูกเครื่องบินข้าศึกระดมยิงจนเฟืองลูกเบี้ยวบังคับการยิงถูกกระสุนเจาะเกราะของข้าศึกน้ำมันเครื่องสาดเต็มห้องเครื่องบินต้องนำเครื่องล่อนลงที่ตำบลพิชัย ส่วนเรืออากาศเอกคำรบหลบวิถีกระสุนจากการรุมสี่ต่อหนึ่งโดยทิ้งดิ่งจากระยะสูงลงสู่ระยะต่ำกว่าดอยม่อนพญาแช่ที่ด้านดอยกูลัวเครื่องบินขับไล่แบบ พี ห้าสิบเอ็ด มัสแตงของข้าศึกตามกระหน่ำยิงแต่เครื่องบินของข้าศึกเร็วกว่าจึงบินลอดใต้ท้องก่อนที่จะบินล้ำหน้าไปแล้วข้าศึกก็รีบดึงเครื่องเงยขึ้นบินตัดหน้าเครื่องบินของเรืออากาศเอกคำรบเพื่อหลบภูเขาจึงถูกเรืออากาศเอกคำรบระดมยิงด้วยปืนกลประจำเครื่องกระสุนเจาะเข้าเครื่องมัสแตงจนตกลงในแอ่งห้วยโจ้อ้อมดอยกูลัวหลังม่อนพระยาแช่นั่นเอง ยุทธเวหาครั้งนี้ฝ่ายไทยห้าลำถูกยิงตกหมดฝ่ายข้าศึกยี่สิบเอ็ดลำถูกยิงตกสามลำคือที่ลำปางหนึ่งลำเชียงรายหนึ่งลำและสหรัฐไทยเดิมเชียงตุงอีกหนึ่งลำสำหรับอีกสองลำที่ถูกยิงตกนั้นคาดว่าถูกยิงโดยปืนต่อสู้อากาศยานจากทหารภาคพื้นดินนั่นก็คือบันทึกจากหนังสือสารคดีประวัติศาสตร์ศึกษายุทธเวหาลำปางแต่ตามความเป็นจริงแล้วในภายหลังได้มีการพิสูจน์ทราบว่าการรบในครั้งนี้ฝ่ายไทยมีจำนวนห้าลำและเครื่องบินฝ่ายสัมพันธมิตรมีจำนวนทั้งสิ้นสิบหก การสู้รบในครั้งนี้นับเป็นยุทธเวหาที่อยู่ในความทรงจำของผู้ที่ได้เห็นเหตุการณ์และเป็นเกียรติประวัติความกล้าหาญของนักรบแห่งกองทัพอากาศไทยที่เล่าสืบขานมาจนถึงทุกวันนี้ ยุทธเวหาเหนือฟ้าลำปางในสงครามโลกครั้งที่สอง ห้าต่อสิบหก โดยพลอากาศเอกศักดิ์พินิจพร้อมเทพผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์กองทัพอากาศ
การรบทางอากาศครั้งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์ทอแล้วก็คือ สิบเอ็ด พฤศจิกาปี แปดเจ็ด ก็มี พี ห้าสิบเอ็ด Mustang เนี่ยเก้าเครื่อง พี สามสิบแปด อีก แปด เครื่องก็เป็น สิบเจ็ด เครื่อง มี พี สามสิบแปด เครื่องหนึ่งเครื่องยนต์ขัดข้องเขาก็เลยเหลือมา สิบหก เครื่อง บินผ่านทางเชียงรายทะลุเข้าไปถึงลำปาง ผู้ฝูงเฉลิมเกียรติวัฒนางกูลท่านก็นำลูกหมูอีกสองเครื่องขึ้นไปดัก ผู้ฝูงเฉลิมเกียรติยังไต่ขึ้นไปไม่ถึงเขาเลยเขาลงมาหาเราเราไต่หาเขา ดวลกันตั้งแต่ช่วงไต่ขึ้นไปหากันนี่แหละปรากฏว่ากระสุนเขาโตกว่าเครื่องผู้ฝูงเฉลิมเกียรติก็ถูกยิงฝาครอบเครื่องยนต์ในคาวลิ่งกระจายกลางอากาศลำปางกำลังชุลมุนเลยห้าต่อสิบหกเหนือท้องฟ้าลำปางอำนาจการยิงก็สู้กันไม่ได้ความเร็วก็ไล่กันไม่ทันจำนวนก็น้อยกว่าท่านคำรบก็เข้าร่วมกับเขาเขาลงยิงเราแล้วก็แซงเพราะว่าเราช้ามากเขาจะยิงเราได้แป๊บเดียวหลังจากนั้นเขาก็แซงแซงลงไปเจอเขาเขาก็เลยดึงกลับท่านคำรบบันทึกบอกว่าโอ้โห ไม่ต้องเล็งเลยเต็มหน้าจอก็เหนี่ยวไกไม่ปล่อยเลยท่านบันทึกมาเห็นแม้กระทั่งว่าลูกกระสุนเนี่ยถูกนักบินนักบินสะดุ้งสุดตัวแล้วเครื่องก็พลิกลง เราเคลมว่าเรายิงเขาตกหนึ่งเครื่องเหนือลำปางแล้วก็มีการพบซากเครื่องบินมัสแตงในหลังจากนั้นเราก็เลยคาดว่าเขาตกสามเครื่องระหว่างทางกลับบ้านอเมริกันเคลมเราห้าเครื่องแล้วก็เคลมว่าอาจจะตกอีกสามเครื่องอเมริกันรายงานว่ารบกับเครื่องบินญี่ปุ่นเก้าเครื่องเรารายงานว่ารบกับเครื่องบินอเมริกันยี่สิบเอ็ดเครื่องนักบินเก่งคณิตศาสตร์ทั้งคู่ เพราะมันมันไม่ได้มาจอดนับกันก่อนมันเจอกันมันก็ฟาดกันนัวเลยช่วงต้นสงคราม ญี่ปุ่นลุยแหลกเพราะนั้นสัมพันธมิตรก็เริ่มกระเถิบกระเถิบกระเถิบไปเรื่อยๆทางใต้ก็ลงไปนู่น ลงไปชวาลงไปออสเตรเลียนู่นทางด้านตะวันตกก็ออกไปจากพม่าก็หลุดก็ไปอยู่ในอินเดียเพราะฉะนั้นไอ้เครื่องบินทิ้งระเบิดช่วงต้นสงครามของเขาเนี่ยไอ้เครื่องเบรนฮามเนี่ยมันมาไม่ถึงเมืองไทยแล้วเราก็สบายใจ จำได้ฮะตุลาคมสองสี่แปดห้าน้ำท่วมกรุงเทพยังมีคนบันทึกไว้ว่าสัมพันธมิตรรู้สึกเห็นใจที่ประเทศไทยได้รับความลำบากก็เลยไม่มาทิ้งระเบิด คิดถึงเอ๊ะเขาจะใจดีขนาดนั้นเชียวเลยปรากฏว่าอ๋อเขามาไม่ถึงแล้วก็เองเขาก็เองก็ติดพันศึกในพม่าอยู่เพราะนั้นช่วงกลางสองสี่แปดห้ามาจนกระทั่งปลายสองสี่แปดหกเนี่ยเราก็ถือว่าค่อนข้างว่างนานๆทีก็ถึงจะส่งเครื่องบินมาให้เรานะทิ้งระเบิดเตือนเราซะหน่อยว่าเอ๊ะยังอยู่ในสภาวะสงครามอยู่นะไอ้ช่วงที่เราว่างเนี่ยเขาใช้เวลาช่วงนั้นปีสองสี่แปดหกเนี่ยในการปรับปรุงฟื้นตัวญี่ปุ่นเองก็ เริ่ม หมดแรงละยันกันไว้ที่ชายแดนอินเดียพม่าเพราะนั้นเขาใช้ช่วงนี้พักฟื้นแล้วก็เอาเครื่องบินทิ้งระเบิด ไอ บี ยี่สิบสี่ ลำใหญ่บินจากอินเดียถึงไทยสบายๆ เข้ามาจากนั้นมาเมื่อเขาเริ่มเห็นว่าเราเนี่ย เป็นแนวหลังให้ญี่ปุ่นเขาก็เริ่มโจมตีเรา เพื่อทำลายตัดเส้นทางการส่งกำลังบำรุงเข้าไปในพม่าเราก็ได้เริ่มเห็นว่ามีเครื่องบินลำใหญ่ๆเข้ามาบินเหนือท้องฟ้าไทย คราวนี้ก็เข้าบทบาทกองทัพอากาศอย่าลืมว่าเรามีอะไรอยู่ในมือบ้างตอนนั้นแน่นอนฮอกสาม ซื้อมาสร้างเองเยอะแยะปีกสองชั้นตอนต้นสงครามเนี่ย เราเคยเอาฮอกสามไปบินไล่เครื่องบิน ดี ซี ทู ของสายการบิน เค แอล เอ็ม ไล่ไม่ทันแล้วฮะ เรารู้แล้วว่าเราต้องเริ่มพัฒนากองทัพ เราก็เลยไปซื้อฮอกเจ็ดสิบห้ามา ไปซื้อเครื่องบินขับไล่ เอ็น เอ หกสิบแปด มา ซึ่งไม่ได้รับมอบอเมริกันยึดไว้ตอนที่เราจะรบกับฝรั่งเศสเราก็เลยไม่ได้รับมอบเพราะนั้นเราก็เข้าสงครามด้วยเครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดก็คือฮอกเจ็ดสิบห้า ซึ่ง เมื่อตอนเริ่มสงครามเนี่ยมันก็ถือว่ามันตกรุ่นไป step หนึ่งแล้ว ไม่เป็นไรเราก็สู้ด้วยฮอกเจ็ดสิบห้าสมรรถนะสูงสุดนะตอนอินโดจีนเนี่ยฮอกเจ็ดสิบห้า ถือว่าเจ๋งสุดของเราแล้วส่วนฮอกสามเนี่ยมีเยอะสุด นะสร้างเองด้วยอะไรด้วยนะเราใช้ฮอกสามมาตลอดสงครามมหาเอเชียบุรพาพยายามสกัดกั้นเครื่องบินพันธมิตรซึ่งมันแน่นอนว่ามันไม่ได้ผลไล่เขาไม่ทันใช้เครื่องคอแซไปไล่เครื่องทิ้งระเบิดอย่างเงี้ย ก็แน่นอนว่าไล่ไม่ทันนะเพราะนั้น ชาวบ้านก็จะมาตั้งข้อสงสัยก็ว่าเอ๊ะเครื่องบินฐานอากาศ ทำไมไล่ไม่ค่อยทันข้าศึกนะก็คงจะเห็นสภาพว่าเราเริ่มชะงักมาตั้งแต่กรณีพิพาทอินโดจีนฝรั่งเศสตอนสงครามเรามาได้เครื่องบินขับไล่แบบโอตะหรือที่ญี่ปุ่นเรียกว่ากิยี่สิบเจ็ด ก็ได้มาอีกฝูงหนึ่ง กิยี่สิบเจ็ดเองก็ถือว่า เป็นเครื่องบินยุคเดียวกับฮอกเจ็ดสิบห้า หน้าตาคล้ายๆกันบินกลางล้อเหมือนกัน แต่กิยี่สิบเจ็ดได้เปรียบตรงที่ว่าตัวเบาตัวเล็กมีความคล่องตัวสูงมากเราก็เลยเรียกชื่อเล่นเขาว่านกกระจอก นี่ก็ถือว่าเป็นกำลังรบหลักเข้ามาได้มาช่วงต้นสงครามสองสี่แปดห้านะครับแล้วปีสองสี่แปดหกเราก็ได้เครื่องฮายาบูซ่ามา อันนี้ก็เออถือว่าพอฟัดพอเวียงหน่อยนะ ทันสมัย ใกล้เคียงกับเครื่องบินข้าศึกหน่อยนะแต่ฮายาบูซ่าก็เอามาใช้งานในการรักษาพระนคร ไม่ได้ออกส่งไปอยู่ต่างจังหวัดนะเราส่งโอตะไปอยู่ที่ลำปาง ส่งฮอกเจ็ดสิบห้าฮอกเจ็ดสิบห้าก็เคยอยู่ที่ลำปางนะจากนั้นก็มาแทนด้วย โอตะเราก็ แน่นอนเมื่อเครื่องบินทิ้งระเบิดหรือเครื่องบินขับไล่ข้าศึกเข้ามา เราก็ต้องขึ้นสกัดกั้น เท่าที่เรามีอยู่นี่แหละแล้วถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาเข้ามาได้ยินเสียงเห็นตัวแล้ว น้อยครั้งมากที่เราจะรู้ว่าเขาเข้ามาเรามีเครือข่ายยามอากาศอยู่ตามชายแดน ยามอากาศรายงานเข้ามาว่ามีเครื่องบินข้าศึกผ่านมุ่งหน้าไปทางไหนเรดาร์เราไม่มีเพราะนั้นสายตาอย่างเดียวเครือข่ายยามอากาศในบางครั้งก็รายงานผิดพลาดหรือไม่ทันเหตุการณ์ส่วนใหญ่เรารู้ว่าถูกโจมตีก็เมื่อข้าศึกถึงตัวแล้วเพราะนั้นนึกภาพดูแล้วกันว่า เราเนี่ยแทบจะไม่ทันมีเวลาได้ตั้งตัวเลยแต่ในหลายๆครั้งเราขึ้นสกัดกั้น อย่างการสกัดกั้นเครื่องบิน บี ยี่สิบสี่ ที่ลำปาง อันนั้นก็ใช้เครื่องฮอกเจ็ดสิบห้า ห้าเครื่องเองขึ้นไปไล่ยิงกับดวลกับเขา บี ยี่สิบสี่ ทั้งฝูง ซึ่งก็แน่นอนว่า ทำอะไรเขาไม่ได้เลย บี ยี่สิบสี่ เองก็บันทึกไว้เหมือนกันว่าพบกับเครื่องบินขับไล่ข้าศึกเหนือลำปาง แต่ว่า ข้าศึก เข้าใกล้ไม่ได้เพราะความเร็วเรากับเขาเนี่ยมันต่างกันนะเครื่องทิ้งระเบิด กับเครื่องขับไล่ที่จริงเครื่องขับไล่มันควรจะเร็วกว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดนะแต่เทคโนโลยีมันโชคร้ายที่ว่าช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเทคโนโลยีด้านการบินมันก้าวกระโดดไปอย่างรวดเร็ว เครื่องบินเราตกรุ่นเร็วมาก เพราะนั้นน่าจะเป็นการสกัดกั้นเครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดใหญ่ครั้งแรกของเราที่ลำปางนี่เองนะวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองสี่แปดหก แต่ถึงแม้ว่าเราจะสกัดกั้นเขา ทำอะไรเขาไม่ได้เลยก็ตามนะฮะ เขากลับมาเก็บสแปร์อีกครั้งวันที่น่าจะสามมกราคมสองสี่แปดเจ็ดคราวนี้เขาเอาเครื่องขับไล่คุ้มกันมาด้วยเพื่อเหนียว ก็มีเครื่อง พี สามสิบแปด คุ้มกันมานะแต่ว่าวันนี้เราก็ไม่ขึ้นสกัดกั้นไม่ทัน เหตุการณ์สกัดกั้นใหญ่ๆ เคยสกัดกั้นเครื่องโบไฟเตอร์ที่ลำพูนด้วยเครื่องฮอกสามนักบินอังกฤษเองก็ตกใจเครื่องบินอะไรเนี่ยปีกสองชั้น แล้วก็เคลมมายิงฮอกสามตกได้เครื่องหนึ่งของท่านแสวงเพชรพินิจท่านกระโดดร่มเอาตัวรอดมาได้ อีกอันหนึ่งที่เป็นการสกัดกั้นครั้งใหญ่ น่าจะเป็นการรบทางอากาศครั้งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์ทอแล้วก็คือ สิบเอ็ด พฤศจิกาปี แปดเจ็ด ก่อนไป สิบเอ็ด พฤศจิกาปี แปดเจ็ด ขั้นนิดหนึ่งมี หก ตุลาปี แปดเจ็ด ฮอกเจ็ดสิบห้า เครื่องเดียว ท่านชลอบัวแก้ว ขึ้นสกัดกั้น บี ยี่สิบสี่ สี่ เครื่อง